ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับพร้อมด้วยคณะก็ได้มีการนั่งเรือท้องแบนลัดเลาะไปตามกระแสน้ำที่มีน้ำท่วมขังสูงกว่า 1 เมตรนะครับเพื่อที่จะเยี่ยมและก็ให้กำลังใจชาวบ้านและก็มอบถุงยังชีพพร้อมกับน้ำดื่มให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านชะมูแวหมู่ที่ 10 ตำบลปะลุกาสามะ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งก็ติดกับแม่น้ำสายบุรี และก็ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำไหลผ่าน และว่าหากประชาชนนะครับต้องการความช่วยเหลือก็สามารถที่จะแจ้งไปได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดครับ
จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางต่อไปยังมัสยิดนูรฮานุดดีบ้านบาตูหมู่ที่ 6 ตำบลปาลุกาสามะอำเภอบาเจาะเพื่อแจกถุงยังชีพให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยพร้อมเดินพบปะพูดคุยกับประชาชนและได้เดินไปยังใต้ตีนสะพานกตเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจกับชาวบ้านซึ่งเป็นจิตอาสาที่ร่วมกันปรุงอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่บ้านบาติและชุมชนใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ